เมนูเส้นพาสต้ากันบ้างนะครับ เมนูนี้ต้องบอกว่าเป็นลูกครึ่งครับ ลูกครึ่งอิตาลี ลูกครึ่งญี่ปุ่นนะครับ เราจะทำเมนูที่มีชื่อว่าคาเปลินี่กับ Tempura รสเลิศครับ วันนี้เส้นพาสต้าที่ผมจะใช้นะครับเป็นเส้นพาสต้าที่มีชื่อว่าคาเปลินี่ครับคาเปลินี่เขาจะเป็นเส้นที่ค่อนข้างเล็กนะครับเมื่อต้มเสร็จออกมาแล้วเนี่ยเขาจะมีลักษณะที่ใกล้เคียงกับโซเม่งของญี่ปุ่นนะครับผมใช้เส้นคาเปลินี่ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับก็ประมาณเศษหนึ่งส่วนสามห่อนะฮะอันนี้ก็จะได้สองที่ ใส่เกลือลงไปใส่เส้นลงไปแล้วก็อย่าลืมช่วยกดเส้นด้วย ระหว่างนี้นะครับสี่นาทีตรงนี้เรามาทำตัวน้ำซอสดีกว่าครับมีโชยุครับผมใส่ลงไปในหม้อ ผงดาชิครับ มิริน น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำสะอาด หลังจากที่เราใส่ทุกอย่างลงไปในหม้อเสร็จแล้วนะครับคนครับคนนิดเดียวแล้วก็ตั้งไฟครับ ในระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเครื่องที่ผมจะใช้ทำเป็น Tempura เนี่ยมีอะไรบ้างก็จะมีกุ้งนะครับผมหั่นเป็นชิ้นเล็กๆมีปูอัดมีหอมใหญ่นะครับแล้วก็มีแครอทตรงนี้เป็นขิงดองนะครับขิงดองแบบนี้เขาเรียกว่าเบนิโชกะนะครับเราจะนำทุกอย่างเนี่ยมาผสมกันครับเคล้านะครับเคล้าเสร็จแล้วเนี่ยเวลาที่เราไปชุบแป้งเนี่ยเราอยากจะให้แป้ง Tempura เขาติดดีนะฮะเราใช้แป้งอเนกประสงค์โรยลงไปนิดนึงครับ ไม่ต้องเยอะนะฮะ นี่ผมใช้ประมาณสองช้อนโต๊ะ ในการทำ Tempura นะครับวัตถุดิบทุกอย่างควรจะเย็นดีครับ เส้นของเราตอนนี้ได้แล้วนะครับยกออกจากความร้อนครับผมแล้วเราก็จะกรองครับ เพื่อไม่ให้เส้นเขาเละนะครับเราจะล้างด้วยน้ำเย็นครับ เราก็นำออกมาพักไว้ตอนนี้นะครับซอสของผมเดือดแล้วนะครับ ปิดไฟฮะยกออกจากความร้อนมาพักไว้ครับผมใช้แป้ง Tempura สำเร็จรูปครับซึ่งคุณผู้ชมสามารถหาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปแป้ง Tempura สำเร็จรูปเนี่ยเขาประกอบไปด้วยอะไรบ้างเขาประกอบไปด้วยแป้งสาลีมีแป้งข้าวโพดส่วนหนึ่งแล้วก็มีส่วนผสมของไข่ส่วนหนึ่งนะครับเวลาที่เราจะผสมแป้ง Tempura หัวใจสำคัญเลยครับ น้ำต้องเย็นจัดครับผม เย็นจัดแบบมีน้ำแข็งเลยนะฮะเราจะใช้ทั้งหมดสองร้อยมิลลิลิตรครับ น้ำเย็นเนี่ยครับจะทำให้แป้ง Tempura ทอดออกมาแล้วจะกรอบ ผมจะแบ่งส่วนประกอบเนี่ยออกมาเป็นสี่ส่วนนะครับหยิบออกมาทีละส่วนครับเราจะทอดเป็นแพรๆนะครับ เอาละล่ะค่อยๆเข็นลงไปครับ น้ำมันที่เราใช้ทอดเทมปุระควรจะเป็นน้ำมันใหม่นะครับเพราะว่าเทมปุระที่ดีเนี่ยควรจะมีสีขาว ไม่ควรจะมีสีเหลืองทองนะฮะ ถ้าเผื่อเครื่องของคุณผู้ชมแน่นนะครับผมแนะนำเอาตะเกียบเนี่ยจิ้มตรงกลางแล้วแหวกนิดนึง ฮะให้น้ำมันเนี่ยเข้าไปตรงกลางได้นะครับจะได้สุกทั่วกัน อ่าสุกดีแล้วนะครับ ก็นำขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันครับ อ่าทำซ้ำอย่างเดิมนะครับ ชามเสิร์ฟนะฮะ ใส่ลงไปนะครับอันนี้เราแบ่งเป็นสองที่ น้ำซอสตัวนี้ก็จะร้อนๆนิดหนึ่งนะครับ เป็นสไตล์แบบว่าคลุกคลิก เทมปุระนะครับชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่ง ถ้าคนที่ชอบความเผ็ดนะครับ ผมโรยพริกป่นนิดหนึ่งฮะอันนี้เป็นพริกป่น แบบญี่ปุ่นนะครับก็ อ่า เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะครับเมนูลูกครึ่งญี่ปุ่นอิตาลีและนี่ก็คือคาเปลลินีกับเทมปุระรสเลิศครับ ไม่ว่าคุณจะรักการทำอาหารในรูปแบบไหนนะครับแฟนๆ YouTube ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายนิดเดียวครับกดปุ่ม subscribe เลยครับ